สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวจากกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับว่าที่ประชุมกลุ่ม 27 ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่า EU นั้นมีมติวันที่ 3 มกราคม 2567 นะครับเพิ่มชื่อของบริษัทอันโรซาของรัสเซียซึ่งเป็นผู้ผลิตเพชรดิบรายใหญ่ที่สุดของโลกและทางด้านปาเวล มารินิเซฟประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า CEO เข้าสู่บัญชีรายชื่อของการถูกอายัดทรัพย์สินในสหภาพยุโรปและการเผชิญกับมาตรการการแบนวีซ่าทั้งนี้อันโรซาถือเป็นบริษัทเหมืองที่ชำนาญการผลิตเพชรดิบหรือเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนรายใหญ่ที่สุดของโลกโดยมีผลผลิต 32.4 ล้านกะรัตเมื่อปี 2565 ครองสัดส่วนประมาณ 30% ในตลาดโลกและครองตลาดรัสเซียมากถึง 90% มีลูกค้ารายใหญ่รวมถึงเบลเยียมอินเดียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE นั่นเอง ขณะเดียวกันอันโรซาถือเป็นคู่แข่งสำคัญกับกลุ่มบริษัทเดอะเบียสของบริษัทแองโกลอเมริกันหนึ่งในบริษัทเหมืองขนาดใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่อังกฤษนั่นเองครับนอกจากนี้เพชรถือเป็นหนึ่งใน10สินค้าที่ส่งออกมูลค่าสูงที่สุดของรัสเซียไม่นับรวมพลังงานและสร้างรายได้เข้าประเทศมากถึง 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 137,518 ล้านบาทเมื่อปี 2565 สำหรับมาตรการการคว่ำบาตรอันโรซาโดยสหภาพยุโรปล่าช้ากว่ากำหนดเดิมของสหรัฐซึ่งคว่ำบาตรบริษัทอันโรซาเมื่อเดือนเมษายนปี 2565 เนื่องจากติดที่ท่าทีของเบลเยียมซึ่งเป็นหนึ่งในตลาดค้าเพชรขนาดใหญ่ที่สุดของโลกและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเบลเยียมเป็นประเทศสหภาพยุโรปซึ่งไม่ระงับการค้าขายเพชรกับทางด้านรัสเซียนั่นเองนี่ก็เป็นมาตรการล่าสุดนะครับที่สหภาพยุโรปนั้นได้มีมาตรการในการเล่นงานรัสเซียด้วยการคว่ำบาตรการนำเข้าเพชรซึ่งเป็นเพชรดิบโดยเฉพาะบริษัทอันโรซาซึ่งเป็นผู้ผลิตเพชรดิบรายใหญ่ที่สุดของโลกรวมถึงทางด้านผู้บริหารของบริษัทดังกล่าวด้วยนะครับ ความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวว่าสำหรับในส่วนของเบลเยียมซึ่งก็เป็นผู้ที่ซื้อเพชรจากทางด้านรัสเซียทำการค้าขายเพชรกับทางด้านรัสเซียนั้นต่อไปตลาดเพชรที่สำคัญในเบลเยียมนั้นจะเป็นอย่างไรต่อนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เบลเยียมนั้นก็หวั่นวิตกกังวลว่าลูกค้าเพชรของพวกเขานั้นจะเบนเข็มไปหาซื้อจากตลาดอื่นอย่างที่บอกครับว่าบริษัทอันโรซานั้นก็ขายเพชรไปทั่วทั้งโลกแล้วก็ตลาดที่สำคัญอีกตลาดหนึ่งนั้นก็คือตลาดอินเดียและก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ดังนั้นก็ต้องรอดูนะครับว่าเรื่องของการค้าขายเพชรนั้นจะทำให้ลูกค้าส่วนหนึ่งหันไปสั่งซื้อเพชรผ่านทางด้านอินเดียและก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยหรือไม่ท้ายที่สุดแล้วซึ่งต้องบอกว่ารัสเซียเองนั้นก็ยังได้ผลประโยชน์จากการค้าขายเพชรเหมือนกับเช่นที่มาตรการการคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันจากทางด้านรัสเซียสุดท้ายเนี่ยยุโรปก็หันไปซื้อน้ำมันจากทางด้านอินเดียซึ่งแน่นอนครับนั่นก็ต้นทางมาจากรัสเซียเช่นเดียวกันครับ